สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ใครมาชมคลิปนี้อยากจะพูด อยากจะบอกอะไรถึงนิสา ขอคนละหนึ่งความคิดเห็นส่งไปถึงพวกเขาหน่อยที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ส่วนทางช่องอยากจะบอกว่านิสาปลอมมากและใจร้ายโหดเหี้ยมสุดๆค่ะ ขอให้ความจริงปรากฏขอให้สังคมช่วยกันขุด ช่วยกันตามหาหลักฐานและเปิดโปงเขา ขอให้เขาโป๊แตกขอให้เขาหลุด ขอให้ความยุติธรรมได้บังเกิด แล้วทำให้พวกนิสาต้องไปชดใช้ในสิ่งที่พวกเขากระทำ อยากพูดถึงนิสายังไง และพวกนิสาด้วยก็ได้ เม้นที่ใต้คลิปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามองว่านิสาปลอมมากมันก็จริง เพราะว่าเรารู้ว่าเขาทำอะไรมา แต่ถ้าเกิดไม่รู้นะ ก็ต้องยอมรับว่าพวกนิสาทำตัวเนียนมาก ในการหลอกผู้คนหลอกสังคม หลอกตำรวจ ตั้งแต่ทำเป็นโทรไปแจ้งตำรวจ ตกใจร้องไห้เสียใจ ว่าป้าแววถูกยิงตาย ไปให้การกับตำรวจก็ทำเสนียนเลย สร้างเรื่องขึ้นมาสร้างหลักฐานเท็จด้วย แล้วก็ไปยืนที่งานศพของป้าแวว ทำเป็นร้องไห้บอกเป็นห่วงอย่างนั้นอย่างนี้จนคนงานเขาเชื่อ นี่ขนาดแม่ของเฟยซึ่งอยู่ในพวกเดียวกับนิสา พวกหลอกลวง พวกฆาตกรตัวจริงยังงงเลย มองนิสามันทำได้ขนาดนี้เลยหรอ ถึงขั้นเลียนแบบร้องไห้ตาม ซึ่งการตายของป้าแวว แม้ว่าคดีนี้จะถูกปิดลงไปแล้ว แต่ว่ามันก็สะท้อนกระบวนการยุติธรรมอย่างมาก ที่สำคัญเลย มันทำให้ตาชั่งที่มันควรจะมีความยุติธรรม มันก็ทำให้เอียงอย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในละครพิษรักรอยอดีตช่องวันสามสิบเอ็ด เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดที่ห้างขายยากงพิง ที่นี่มียาและสมุนไพรอย่างดีราคาแพงๆอย่างมาก พวกนิสาพยายามที่จะขโมยมันไป แต่ว่าถูกพิงจับได้ พอถูกจับได้ก็มีปากเสียงกัน พิงเลยโทรจะแจ้งตำรวจ แต่ก็เหตุการณ์ก็เลยบานปลาย เมื่อนายเฟยเอาปืนมาขู่ว่าอย่าไปแจ้งตำรวจเลย มันก็เลยมีการแย่งปืนกัน ปรากฏว่าปืนลั่นไปโดนป้าแวว ทำให้ป้าแววตาย คนที่ถือปืนคนสุดท้ายก็คือนายเฟย จากนั้นมันก็ยังไม่จบ ซึ่งตัวของอากงที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็พยายามจะให้นายห้างให้ไปบอกตำรวจ ปรากฏว่าบอกผิดคน เพราะว่าในห้างก็เป็นพวกเดียวกันกับนิสา ก็เลยเอาหยกฟาดอากงจนได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ส่วนนายกรชายเร่ร่อน ที่พยายามจะวิ่งหนีออกจากบ้านนี้เหมือนกัน เพื่อจะไปบอกให้คนมาช่วย ปรากฏว่าถูกนายเฟยทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อย แล้วหน้าของนายกรไปกระแทกกับขอบตู้กระจก จนตาของเขาบอด สุดท้ายตัวของเฮียตงเข้ามาทวงว่าไหนละยาไหนละสมุนไพร ที่พวกนิสาจะขโมยเอาไปฝากให้เฮียตงขายต่อ เฮียตงก็เหมือนตกกระไดพลอยโจร เพราะพวกนิสาขู่ว่าเฮียต้องช่วยนะ ถ้าเกิดเฮียไม่ช่วยนะ พอตำรวจจับได้เฮียก็จะเดือดร้อนไปด้วย เฮียก็เลยประสานตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เขารู้จักให้เข้ามาช่วยในคดีนี้ ก็เลยได้รับคำแนะนำว่าให้เอาพิงอากงและนายกรไปฝังกลบดินซะเลย แล้วก็ยิงให้ตายด้วย พวกนิสาก็ทำแบบนั้น แต่ปรากฏว่าเขายังไม่ได้ยิงเพราะว่าคนมาเห็นก่อนแต่เกือบจะไม่เห็น ก็เลยเอาดินกลบไปเลย กลบฝังทั้งเป็นนั่นแหละ แล้วก็กลับมา ปรากฏว่าผิงอากงแล้วก็กรก็มีคนมาช่วย นั่นก็คือเฮียจาง ซึ่งช่วงนี้ดีมากๆ เพราะนั่งลุ้นสุดๆเลย ในฝั่งของคดี พวกนิสาถูกสอบปากคำ และก็แต่งเรื่องสร้างหลักฐานขึ้นมา ในตอนนั้นรู้สึกว่าโหว่ามันทำไปได้ยังไง มันเนียนจริงๆเลย แล้วตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาช่วย แล้วก็เลยปล่อยพวกนิสาออกไปหมดเลย ซึ่งดูเหมือนว่าพวกนิสาก็จะไม่ได้รู้สึกผิดอะไร ยังคงคิดต่อว่าจะได้สมบัติมายังไง ก็ไปปรึกษากับเฮียตง เฮียตงก็ช่วย ก็เลยมีการจัดฉากว่าคดีนี้ที่ป้าแววเขาตาย ตำรวจเขาก็เลยสรุปออกมาว่า แท้ที่จริงแล้วตัวของผู้หญิงและอากงเนี่ย ผิดใจกันเรื่องเงินจริงๆ จับได้ว่าแววขโมยเงินก็เลยนั่นแหละเกิดการฆ่ากันตายเสียชีวิต ส่วนพิงและอากงก็พยายามหลบหนีความผิด แต่ว่าขณะที่หลบหนีก็ประสบอุบัติเหตุตายเสียชีวิต คดีนี้จึงถูกปิดลง และหลังจากนั้นสมบัติก็ตกไปเป็นของนายเฟย ซึ่งเป็นคู่แต่งงานคู่สมรสกับพิง แล้วก็ตัวของนิสา สรุปแล้วพวกนิสาก็ทำภารกิจชั่วร้ายได้สำเร็จ ต้องย้ำว่าที่ทางช่องเล่ามาเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในละครพิษรักรอยอดีต คุณผู้ชมไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ก็ชวนไปดูนะคะ ว่าการตายของป้าแวว มันสะท้อนกระบวนการยุติธรรมในละครพิษรักรอยอดีตช่องวันสามสิบเอ็ดอย่างมาก สิ่งที่น่าจับตาดูหลังจากนี้ ก็คงเป็นเรื่องของการแก้แค้นและการทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งความยุติธรรม โดยตัวของพิงกลับมาในชื่อว่าเมย์ ส่วนกรกลับมาในชื่อว่ากล้ารอติดตามเลย ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีความน่าสนใจเพราะการแก้แค้นครั้งนี้ มันมีการนำศาสตร์แพทย์แผนจีนเข้ามา ก็คือการฝังเข็ม อยากพูดถึงละครเรื่องนี้ อยากพูดถึงนิสา พวกนิสาหรืออยากส่งกำลังใจให้พิง ก็มาแสดงความคิดเห็นคุยกันเต็มที่ใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูก็ชวนไปดูด้วยกัน ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางช่องวันสามสิบเอ็ด